สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้แนนจะมาพูดถึงเซรั่มตัวดังที่ขึ้นชื่อว่าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลง แถมมีผลทดสอบยืนยันจากผู้ใช้จริง 100% ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาล้วงลึกนะคะกับเซรั่มเวอริเต้ตัวนี้ ว่ามีประสบการณ์การใช้ยังไง มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเซรั่มตัวนี้ยังไง ไปฟังกันต่อเลยค่ะ เซรั่มที่แนนพูดถึงก็คือ Verite Dark Spot Brightening Serum เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำและปรับผิวให้กระจ่างใสไปพร้อมกัน ขนาด 30 ml ราคา 890 บาท จากปกติ 1,490 บาท หาซื้อได้ที่วัตสัน บิวเทรียมสาขาที่ร่วมรายการ หรือช่องทางออนไลน์ Official ของแบรนด์ และ Shopee Lazada นะคะ มาพูดถึงส่วนผสมที่เป็น Key Ingredient ในเซรั่มตัวนี้นะคะ มีด้วยกันถึง 8 ตัวนะคะ ตัวแรกนะคะ Potassium Methoxysalicylate หรือ 4MSK นะคะ เป็นสาร whitening ด้วยการ Skin Bleaching ที่จะไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ จากกระบวนการสร้างเม็ดสีต้นเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองค่ะ และเขายังไปลดการสะสมของเม็ดสีเมลานินที่เกาะค้างอยู่ตามเซลล์แต่ละชั้นผิวนะคะ ส่งผลให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำจางลง และสีผิวสม่ำเสมอไปพร้อมๆกันค่ะ Narcissus Tazetta Wild Extract นะคะ เป็นสารสกัดจากต้น Narcissus Tazetta นะคะ เป็นสาร whitening และยังมีคุณสมบัติเป็น anti-acne ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงความเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือความกระจ่างใสหรือว่า whitening ค่ะ ก็คือจะไปลดการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสลดการสังเคราะห์เมลานิน และลดการกระจายตัวของเม็ดสีเมลานินของเมลาโนไซต์สาเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำส่งผลให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แถมยังเป็นสาร antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ ก็คือช่วยทั้งฟื้นฟู และก็ชะลอการเสื่อมของผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ และมีคุณสมบัติช่วยลดความมันส่วนเกิน ลดการอุดตันของผิวได้ค่ะ Thioethyl Ascorbic Acid นะคะ เป็นสารอนุพันธ์วิตามินซีเข้มข้นที่เสถียรมากๆ และเสื่อมช้ากว่าฟอร์มอื่นๆนะคะ เพราะปกติเนี่ยวิตามินซีเนี่ยจะเสื่อมได้ง่าย เวลาที่เจอออกซิเจนในอากาศ เจอแสง เจอความร้อน ยังรวมไปถึงการเสื่อมลงหลังจากที่เปิดใช้งานนะคะ ก็จะทำให้คุณประโยชน์เนี่ยมันก็ลดลงด้วย แต่วิตามินซีฟอร์มนี้จะคงประสิทธิภาพดีกว่า และหลังจากเปิดใช้งานนะคะ ส่วนผสมเนี่ยสามารถออกฤทธิ์กับผิวได้อย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวยกกระชับผิวเรียบเนียนขึ้น ยังไปลดการสร้างเม็ดสีเมลานินที่เมลาโนไซต์ให้ลดลง ส่งผลให้ผิวกระจ่างใสขึ้น และสามารถคาดหวังผลจากการใช้ต่อเนื่องได้ใน 2 สัปดาห์ค่ะ Ethoxydiglycol นะคะ เป็นเทคโนโลยีนำพาสารสำคัญอย่าง 4MSK วิตามินซีนะคะ ให้ลงลึกตรงจุดทุกปัญหาผิว และช่วยเสริมการออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น กลไกของมันก็คือช่วยนำพาสารสำคัญแทรกซึมเข้าสู่เซลล์ผิว และกระจายตัวของสารสำคัญระหว่างเซลล์ได้ ส่งผลให้สารสำคัญที่อยู่ในเซรั่มตัวนี้ออกฤทธิ์ครอบคลุมทุกกลไกของทุกชั้นผิว ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นสีผิวสม่ำเสมอฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ก็ดูจางลงด้วยค่ะ โซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะทำหน้าที่คล้ายฟิล์มเคลือบผิวไว้ เพื่อช่วยกักเก็บแล้วก็ลดการสูญเสียน้ำใต้ผิวได้ ส่งผลให้ผิวเราชุ่มชื้นอิ่มน้ำเนียนนุ่มยกกระชับขึ้น อย่างที่แนนย้ำเสมอนะคะว่าผิวต้องมีความชุ่มชื้นเป็น key สำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงได้ค่ะอะลันโทอินนะคะเป็นสารที่ส่งเสริมความแข็งแรงของเซลล์ผิวช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองอาการแพ้ต่างๆของผิวได้ ยังทำให้ผิวทนต่อแสงแดดทนต่อมลภาวะที่จะทำร้ายผิวของเราระหว่างวันได้ค่ะ palmitoyl pentapeptide นะคะ ตัวนี้เป็นอะมิโนโปรตีนสกัดที่มีขนาดเล็กและสามารถซึมลงสู่ผิวได้ง่ายนะคะ จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ยกกระชับผิวให้เรียบเนียนและลดการเกิดริ้วรอยได้ค่ะไดโพแทสเซียมไกลเซเลเซตนะคะ เป็นสารสกัดจากชะเอมเทศ ที่จะไปช่วยลดการหลั่งไซโตไคน์ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันผิวนะคะ ก็จะช่วยลดอาการแพ้ต่างๆ ลดอาการระคายเคือง แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ค่ะ มีผลทดสอบจากผู้ใช้จริงภายใน 2 สัปดาห์ พบว่าช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวได้ โดยอาสาสมัครนะคะ จะทาเซรั่มทั่วใบหน้าและลำคอวันละ 2 ครั้งเช้าเย็น เป็นเวลา 14 วัน จะเห็นว่าฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลง สีผิวสม่ำเสมอ ผิวดูกระจ่างใสขึ้น และดูผิวสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะ เนื้อเซรั่มใสไม่มีสีเกลี่ยง่าย นวดวนเบาๆก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็ว ไม่มีความมันไม่เหนียวเหนอะหนะสบายผิวดีค่ะ วิธีใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ 1-2 หยดนะคะ ทาทั่วใบหน้า แล้วก็เพิ่มอีก 1-2 หยด เน้นเฉพาะจุดที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทาแบบนี้เป็นประจำทั้งเช้าและเย็นนะคะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวที่ดีขึ้นได้ค่ะ มาถึงความคิดเห็นของแนนนะคะ ในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ยแนนมองว่าเซรั่มเวอริเต้ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมสำคัญที่ครบและครอบคลุมในการแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้ ตั้งแต่ยับยั้งการสร้างเม็ดสี ลดการขนส่งเม็ดสี ลดการสะสมเม็ดสีเมลานินที่ชั้นบนผิวได้ แถมยังช่วยลดรอยแดง และลดรอยดำจากสิวได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีนวัตกรรมนำพาสารสำคัญลงลึกตรงจุดปัญหาผิวด้วยแนนเช็คส่วนผสมทั้งหมดของเขาแล้วนะคะ ก็พบว่ามันปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนกับผิวบอบบางแพ้ง่าย คุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอยู่ก็สามารถใช้ได้ค่ะ มาในมุมประสบการณ์ใช้เซรั่มเวอริเต้ตัวนี้นะคะแนนชอบเนื้อของเขานะ เพราะว่าเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมค่อนข้างไว หลังจากที่ซึมแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกกระชับผิวขึ้นด้วยนะคะ ไม่ทำให้ผิวเป็นขุยด้วยค่ะ จะทากันแดดทาแป้งตามไปก็ไม่ทำให้เป็นคราบนะคะ ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ผิวดูสว่างสดใสขึ้น แล้วไม่ทำให้หน้าหมองระหว่างวันค่ะ ก่อนที่แนนจะรีวิวนะคะ แนนได้ขอข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ดูส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ สรุปได้ว่าเซรั่มเวอริเต้ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้ค่ะ ใครที่สนใจ Verite Dark Spot Brightening Serum สามารถหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์หรือร้านค้าต่างๆ เช็คโปรโมชั่นดีๆกับทางแบรนด์โดยตรงได้ที่เพจ Veritethailand LINE Official และทางเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่รายละเอียดทั้งหมดไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลความงามผิวพรรณและสุขภาพดีไปกับ Sister Nan แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ